ก็สวัสดีเด็กๆนักเรียนในระดับชั้นป .5/1 นะคะที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ก็เจอกับครูฝนในภาคบ่ายวันนี้นะคะวันนี้ตรงกับบ่ายวันพฤหัสบดีนะคะที่18นะคะพฤศจิกายน 2564 นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลยนะคะวันนี้เนื้อหาของบทเรียนของเรานะคะเป็นเรื่องอะไรเราไปดูกันเลยนะคะบทเรียนที่เราจะเรียนกันนะคะวันนี้ก็จะเป็นสาระที่1นะคะสาระที่1ว่าด้วยเรื่องของการอ่านนะคะสาระที่1ว่าด้วยเรื่องของการอ่านการอ่านในวันนี้นะคะที่คุณครูจะนำเสนอเป็นการอ่านเรื่องอะไรนะคะเรามาดูกันนะคะวันนี้นะคะจะเป็นลักษณะของการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องที่ได้จากการอ่านนะคะเราจะเห็นได้ว่าในชีวิตประจำวันของเรานะคะมีงานมากมายนะคะที่เป็นงานวรรณกรรมก็มีทั้งงานวรรณกรรมร้อยกรองและงานวรรณกรรมร้อยแก้วนะคะซึ่งก็สามารถที่จะให้นักเรียนนะคะเลือกอ่านหนังสือนะคะได้ตามความเหมาะสมนะคะให้เหมาะสมกับวัยแล้วก็อ่านแล้วนะคะมันประเทืองปัญญาเราอ่านแล้วเราได้รับความรู้อ่านแล้วสามารถที่จะนำความรู้นั้นไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะฉะนั้นนะคะหนังสือที่เราเลือกอ่านนั้นจะต้องเป็นหนังสือที่มีคุณค่านะคะทำให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์เกี่ยวกับแนวคิดนะคะจากเรื่องที่เราเลือกอ่านได้นะคะวันนี้คุณครูจะนำเสนอในเรื่องของการเลือกหนังสือในการอ่านนะคะการเลือกหนังสือในการอ่านนั้นนะคะเรามีหลักการวิเคราะห์การเลือกอ่านหนังสืออย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ การเลือกอ่านหนังสือก็คือการพิจารณาในการวิเคราะห์หรือการเลือกหนังสือนะคะให้มีความเหมาะสมกับตัวผู้อ่านเองนะคะแล้วก็พิจารณาในเรื่องของคุณค่าที่ได้รับจากการอ่านด้วยนะคะเราเรียกว่าการเลือกอ่านหนังสือดังนั้นการเลือกอ่านหนังสือในชีวิตประจำวันของเรานะคะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างมีหลายเรื่องที่มีความน่าสนใจก็ขึ้นอยู่กับหลักในการวิเคราะห์นะคะว่าเราจะเลือกหนังสือเล่มไหนที่อ่านแล้วมันเหมาะสมกับวัยของเราหรืออ่านแล้วให้ความรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะก่อนที่จะนำไปสู่ขั้นตอนของการลงมือปฏิบัติในการอ่านนะคะเด็กๆจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกอ่านหนังสือก่อนว่ามันมีหลักและแนวทางในการปฏิบัติอย่างไรบ้าง อันดับแรกเลยนะหนูจะต้องรู้นะคะวิธีการในการเลือกหนังสือก่อนว่าวัยของเราใช่ไหมลูกก็ถือว่าเป็นวัยเด็กนะคะก็จะย่างเข้าสู่วัยรุ่นแหละนะคะมันก็จะมีงานวรรณกรรมมากมายนะคะเช่นงานวรรณกรรมเยาวชนนะคะงานการแสดงสินค้าต่างๆนะคะก็จะมีลักษณะของการเลือกหนังสือในการอ่านด้วยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรมีมหกรรมนะคะมหกรรมในการเลือกหนังสืออ่านนะคะเปิดบ้านหนังสืออย่างนี้เป็นต้นนะคะส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะปรากฏอยู่ในหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านหนังสือดอกหญ้าร้านหนังสือในอินพวกนี้นะคะก็จะมีงานวรรณกรรมมากมายถ้านักเรียนสามารถที่จะเลือกอ่านหนังสือ ได้อย่างถูกต้องและก็เหมาะสมแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเป็นคนที่ฉลาดนะลูกนะ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของโลกกว้างนะคะ คนไหนที่เป็นหนอนหนังสือ หรือเป็นคนที่ชอบแสวงหาความรู้อยู่เสมอ ก็จะทำให้เราเป็นคนที่ทันสมัยนะแล้วก็อะไรคะทันต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เวลาเขาพูดอะไรเราก็รู้ไปหมดเลย คนเหล่านี้ก็คือหนอนหนังสือนั่นเอง เพราะฉะนั้นกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูอยากจะแนะแนวทางในการเลือกอ่านหนังสือนะคะ อย่างที่บอกเนาะเด็กไทยของเรานะคะ ทั่วโลกเขาได้มีการวิเคราะห์แล้วว่าประเมินการอ่านของเด็กไทยว่าเด็กไทยนะลูกนะอ่านหนังสือน้อยมาก ปีหนึ่งนะลูกนะเขามีการอ่านหนังสือนี่เขาทำแบบสำรวจออกมานะ เด็กไทยของเราอ่านหนังสือนะลูกนะ ก็คือ1เดือน 1 ปีเนี่ยนะคะ ก็คือไม่ถึง2หน้ากระดาษเท่านั้นเองนะคะไม่เกิน2เรื่องเท่านั้นเอง มันน่าตกใจมากเลยนะครูอ่านแล้วแบบครูบอกเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอนะคะ มันจึงทำให้เรามาต้องหันกลับมามองตัวเราแล้วว่าเราจะทำอย่างไรเราจึงจะสามารถปลูกฝังนิสัยเกี่ยวกับเรื่องของการรักการอ่านให้กับเด็กๆ อย่างโครงการของเราใช่ไหมลูกก็จะมีโครงการของ Teacher Pam ใช่ไหมคะที่เป็นโครงการของสมเด็จพระเทพใช่ไหมคะลูกก็จะมีในเรื่องของการนำหนังสือนะคะ ก็เป็นหนังสือห้องสมุดก็มีก็ใช้ได้นะ แล้วก็มีการใช้แหล่งเรียนรู้ในห้องเรียนใช่ไหมคะก็เราให้เด็กๆนะคะ แต่ละห้องนะคะยื่นหนังสือห้องละ50เล่มนะคะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในแต่ละเดือนนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะ ได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ใครสนใจเรื่องอะไร แล้วเราก็นำเรื่องราวเหล่านั้นเอามาเขียนในสมุดบันทึกของสมเด็จพระเทพนะคะ แล้วเราก็จะได้รับเกียรติบัตรนะคะ พอถึงสิ้นปีนะสิ้นปีการศึกษามาปั๊บ Teacher Pam ก็จะนำเสนอเรื่องเข้าไปนะคะ แล้วก็เราก็จะได้รับเกียรติบัตรตอบแทนกลับมานะคะ ในระดับชั้นป.ต้นก็จะเป็นลักษณะของการเขียนอะไรคะ การเขียนประโยคสั้นๆเนาะ เพราะว่าน้องแต่งเป็นเรื่องเป็นราวยังไม่ได้ พอเด็กโตอ่านเองได้ละ อ่านคล่องละคุณครูเขาก็จะให้แบบสรุปเป็นเรื่องเป็นราวที่ได้จากการอ่านมาประมาณ 4-5 บรรทัดประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็ถือว่าเป็นการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง เราจะทำอย่างไร เราจะมีกระบวนการอย่างไรในการเลือกอ่านหนังสือให้มันเหมาะสมกับตัวเรา เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มาดูหลักข้อแรกเลยนะคะ หลักเด็กๆจะต้องมีการกำหนดเลือกเรื่องหนังสือที่เราจะอ่านก่อนว่าเราจะอ่านเรื่องอะไร แรกๆคุณครูอาจจะแบบกำหนดให้นักเรียนอ่านก่อนนะคะ สิ่งที่ใกล้ตัวของเรามากที่สุดนั่นก็คือนิทานนะคะ อาจจะมีการกำหนดให้อ่านนิทานสั้นๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพัฒนาในหัวข้อที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น งานวรรณกรรมที่มันยากมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นพวกอะไรคะ พวกบทความนวนิยาย เรื่องสั้นพวกนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อหาซับซ้อนซ่อนเงื่อนขึ้นมานะคะ แล้วก็อ่านเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ที่เป็นเรื่องราวที่มีใจความสำคัญหลัก และก็ใจความสำคัญรองแล้วก็ให้นักเรียนได้สรุปสาระสำคัญของเรื่องที่ได้จากการอ่านตรงนี้ เด็กๆจะต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ จึงจะทำให้เราเป็นสุดยอดของนักอ่านได้นะ ข้อ2นะคะ ให้เรากำหนดเรื่องในการอ่าน เมื่อเลือกประเภทของหนังสือแล้ว เราก็ต้องมากำหนดว่าเรื่องที่เราอ่านนั้นจะเป็นเรื่องอะไร ถ้าเป็นวรรณกรรมเกี่ยวกับนิทานหรือเรื่องสั้น ก็ต้องดูว่าจะเอาเรื่องสั้นอะไร จะเอานิทานเรื่องอะไร 2 ให้อ่านนะคะ เรื่องที่เราเลือกแล้วนะคะ เรื่องที่เราคัดสรรมาแล้วว่าเราสนใจเรื่องนี้แหละ เราก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่อง โดยการวิเคราะห์นะคะ ข้อ 4 นะ วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องที่เราอ่าน ถ้ามีตัวละครก็ต้องมาดูว่าตัวละครมีใครบ้าง ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ อ่านวิเคราะห์อันนี้เริ่มยากแล้วนะ ก็จะต้องอ่านไปด้วยแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยว่าตัวละครในเรื่องมีใครบ้าง มีฉากเหตุการณ์ที่สำคัญอะไรบ้างนะ แล้วก็นำไปสู่ผลลัพธ์ของเหตุการณ์คืออะไร แล้วก็ข้อ 5 ค่ะ เรามาดูประเด็นสำคัญ ที่ปรากฏอยู่ในเนื้อหาของเรื่อง ดูว่าจุดมุ่งหมายของผู้แต่งเขาใช้อะไรคะ ใช้อะไรเป็นประเด็นสำคัญในการจุดชนวนในเรื่องของการแต่งวรรณกรรมเรื่องนี้ขึ้นมา เขามีใจความสำคัญที่ต้องการสื่อสารกับผู้อ่านอย่างไรบ้าง ตรงนี้คือ keyword หลักเลยนะเวลาที่เราอ่านเรื่องอะไรก็แล้วแต่ใจความสำคัญเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ เด็กๆต้องรู้ว่าอะไรเป็น keyword สำคัญในเรื่องเรื่องนั้น แล้วก็เก็บประเด็นสำคัญของเรื่องนั้นให้ได้นะคะ ข้อ 6 ค่ะการอ่านเราจะสามารถพัฒนาตนเองได้หรือไม่นะคะ ถ้าเรามีการตั้งคำถามและตอบคำถาม โดยการใช้บทสนทนา คุณครูสนทนากับนักเรียน แล้วคุณครูพูดกับนักเรียน เด็กๆสามารถมี feedback กับคุณครูได้ คุณครูถามตัวละครมีใครบ้าง เหตุใดตัวละครตัวที่1นะคะ เขาทำไมถึงทำแบบนั้นถามต่อไปนักเรียน ถ้านักเรียนเป็นตัวละครแบบเหมือนตัวที่1น่ะ นักเรียนจะทำแบบเขาไหม เหตุใดตัวละครคนนี้นะคะ ตัวนี้จึงคิดเช่นนี้แบบนี้เป็นต้น ถ้านักเรียนสามารถมี feedback กลับมาก็คุณครูถามแล้วเด็กๆตอบได้ หรือว่า แสดงความคิดเห็นหรือว่าแสดงทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านได้ ก็แสดงว่าเด็กๆเข้าใจ อันนี้เป็นการพัฒนานะคะ ในการคิดวิเคราะห์ชั้นสูงเลยนะลูกนะ ขั้นสูงสุดเลยนะคะ ของการอ่านนอกจากว่าจะจับใจความสำคัญแล้ว คุณต้องสามารถวิเคราะห์แนวคิดด้วยนะคะ ที่ได้จากการอ่านมีการสนทนา มีการเล่าเรื่องเป็นฉากเป็นตอนนะคะ เหตุการณ์อะไรบ้าง คือเล่าแบบต่อๆกันได้นักเรียน แล้วก็แสดงทัศนคติจากการอ่านนะคะ เรื่องทุกเรื่องเลยที่เราอ่านนะคะ มันได้คุณค่าหมด ขึ้นอยู่กับว่าผู้แต่งเขาจะต้องการชี้ให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร ในแต่ละเรื่องมันจะมีแนวความคิดที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นเราต้องค้นหาคำที่เป็นคำ keyword เกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่องเรื่องนั้นให้ได้นะคะ แล้วนักเรียนก็จะประสบผลสำเร็จในการอ่านนะคะ ข้อ 7 เลยนะคะ ก็คือให้เราสรุปเรื่องที่ได้จากการอ่านอ่านแล้ววิเคราะห์ วิเคราะห์แล้วก็จับใจความสำคัญ จับใจความสำคัญแล้วก็ตั้งคำถามตอบคำถามสนทนาเกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่อง แล้วก็นำไปสู่บทสรุปเรื่องที่ได้จากการอ่านนั่นเอง อันนี้ก็คือสิ่งสุดท้ายที่เราจะกระทำนะคะ แต่ข้อ 1 ถึงข้อ 6 เด็กๆจะต้องทำให้มันสอดคล้องกันนะคะ ต้องตีความเนื้อหาให้มันได้เสียก่อน จึงจะนำไปสู่บทสรุปของเรื่องที่ได้จากการอ่านนะคะ แค่นี้เองนะคะ มันไม่ได้ยากมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของการเลือกอ่านหนังสือมานะคะ 1 เรื่องนะคะ แล้วก็สรุปมานะ อันนี้เป็นลักษณะของบทสรุปแล้วนะลูกนะ ไม่ได้เขียนเนื้อหายืดยาว แต่ว่าเราเอากลุ่มก้อนที่เป็นลักษณะของข้อความสำคัญ เอามาสรุปด้วยภาษาของเราเองนะคะ เรื่องดวงแก้วกตัญญู โอเค พร้อมแล้วเราไปดูกันนะคะ น้ำหนึ่งอันนี้เป็นชื่อคนนะลูกนะน้ำหนึ่งเป็นเด็กที่สู้ชีวิตมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณซึ่งผลแห่งความดีที่เธอได้ทำไปนั้นส่งผลให้ชีวิตของเธอมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วก็มีชีวิตที่มีความสุขนะคะอันนี้ตัวละครจะได้เห็นว่าตัวละครชื่อน้ำหนึ่งนะคะเป็นเด็กเพศอะไรคะเธอก็จะใช้คำว่าเธอเป็นคำสรรพนามนะคะบุรุษที่สองนะคะกล่าวถึงเนาะกล่าวถึงผู้หญิงคนนี้นะคะเธอในที่นี้ก็คือน้ำหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิงแล้วก็เขามีอะไรเป็นที่ตั้งเลยนักเรียนเขาใช้อะไรเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเป็นแบบที่ตั้งเลยก็คือเรื่องของความกตัญญูนั่นเองคำว่ากตัญญูคืออะไรก็คืออะไรคะการรู้จักตอบแทนบุญคุณผู้ที่มีพระคุณนั่นเองนะคะเขาบอกว่าความกตัญญูนั้นนะคะเป็นเครื่องหมายของคนดีซึ่งแสดงให้เห็นถึงคุณธรรมในตัวของบุคคลนั้นประดุจดังดวงแก้วที่ส่องสว่างอย่างไม่มีวันมอดลงตามกาลและเวลานะคะจบไปแล้วค่ะนักเรียนเราทีนี้เราจะมาตีความกันเราจะมาตีความเราจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับการเลือกหนังสือในการอ่านตรงนี้เห็นได้ว่าเป็นลักษณะของเรื่องราวนะคะเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งนะคะตัวละครก็จะมีน้ำหนึ่งใช่ไหมคะตรงนี้เป็นลักษณะของตัวละครที่เป็นตัวละครที่โดดเด่นนะคะเห็นได้ชัดว่าน้ำหนึ่งใช้แนวทางของความกตัญญูในการดำรงชีวิตซึ่งผลลัพธ์ของการกระทำของเธอนะคะก็คือการทำความดีนี่แหละความกตัญญูจะส่งผลลัพธ์ไปในอะไรคะไปในทิศทางที่ดีนะคะชีวิตของเธอก็จะมีความสุขเจริญรุ่งเรืองใครพูดอะไรนะคะเขาก็แบบ ยกย่องสรรเสริญนะคะเพราะว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กดีนะคะแล้วก็เธอก็มีความสุขในผลของการกระทำของเธอเองนะคะและก็ยังอะไรคะยังแสดงให้เห็นว่าความกตัญญูนั้นมันเป็นเครื่องหมายแล้วก็เป็นคุณธรรมแห่งความดีเหมือนกับดวงแก้วดวงแก้วก็คืออะไรคะดวงมณีเนี่ยนะก็คือดวงแก้วนะคะที่มันส่องสว่างในชีวิตของเราไม่มีการมอดไหม้นะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะของตัวอย่างนะคะของการใช้อะไรลูกของการใช้ภาษาในการเขียนสรุปเรื่องที่ได้จากการอ่านมา1เรื่องแล้วเรานำคำ keyword ก็คือคำว่ากตัญญูตรงนี้เอามาเลยคะเอามาตีแผ่เก็บประเด็นสำคัญให้ได้ว่าเรื่องนี้เขาต้องการนำอะไรคะนำแนวทางการใช้ชีวิตของเด็กที่ชื่อน้ำหนึ่งเอามาตีแผ่ให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของความกตัญญูนะคะว่าความกตัญญูถ้ามันเกิดขึ้นกับบุคคลใดแล้วมันส่งผลลัพธ์อย่างไรนะคะแก่ตัวผู้กระทำเองนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่เห็นแบบโดดเด่นแวววาวมากนักนะคะแต่มันก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับบุคคลนะคะที่จะประพฤติและปฏิบัติตามนะคะก็คือคำว่าคุณธรรมมันครอบคลุมนะในเรื่องของความดีนะคะคนมีคุณธรรมความดีเนี่ยอันเดียวกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าคุณธรรมคำเดียวจบเลยค่ะพูดถึงเรื่องของความดีซึ่งเป็นแบบอย่างนะคะก็ของคนดีนั่นแหละนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะในเรื่องของการเขียนสรุปนะคะเกี่ยวกับแนวทางในการใช้ชีวิต ของเด็กคนนี้นะคะกิจกรรมในวันนี้นะคะคุณครูอยากจะให้เด็กๆได้ทำใบงานนะคะรอบนี้ขอใบงานนะตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะให้นักเรียนเลือกอ่านหนังสือมาคนละ1เรื่องอันนี้คุณครูจะให้เวลาในการอ่านอยู่นะลูกนะ จะให้เวลาในการอ่านอยู่ประมาณ1สัปดาห์นะคะประมาณ1สัปดาห์เนาะก็คือให้ส่งนู่นแหละเดือนธันวาคมนะคะ วันนี้วันที่20กว่าแล้วก็ส่งกลางเดือนนะลูกนะส่งวันที่15นะคะธันวาคมนะคะให้เวลาเด็กๆทำ2สัปดาห์นะคะให้นักเรียนไปเลือกอ่านหนังสือนะคะจะเป็นเรื่องสั้นหรือเป็นวรรณกรรมเยาวชนก็ได้นะคะเลือกมาคนละ1เรื่องแล้วให้นักเรียนสรุปเรื่องที่ได้จากการอ่านนะคะแล้วก็ให้เขียนนำเสนอนะคะ แผนภาพกิ่งไม้นะคะนำเสนอเป็นลักษณะของแผนภาพกิ่งไม้ก็คือแตกกิ่งก้านสาขาออกไปนะคะตรงนี้เป็นลักษณะของบทสรุปที่เป็นแผนภาพกิ่งไม้ตรงนี้นะคะแล้วก็นำเสนอมาส่งให้คุณครูได้ดูนะคะทำในใบงานถ้าเป็นแผนภาพนะคะขอเป็นลักษณะของใบงานแล้วก็ทำในแนวนอนนะคะเด็กๆเสร็จแล้วก็อัพงานส่งคุณครูได้เลยนะคะส่งช้าที่สุดก็คือกลางเดือนธันวาคมนะคะวันที่15นะคะเรียนก็ทำกิจกรรมตรงนี้นะคะแล้วก็ค่อยส่งมานะคะโอเคค่ะสำหรับกิจกรรมบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะเรื่องของการเลือกอ่านหนังสือเนาะก็ควรจะจบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝนต้องลาก่อนแล้วนะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ